สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง MS Auto Review วันนี้เรามีรถที่บอกเลยว่าไม่เหมือนใครจริงๆมาพูดถึงกันรถคันนี้หน้าตาเหมือนรถทหารแต่ผลิตในประเทศไทยแท้ไทยแท้ครับนี่คือ Thailand Transformer Military Jeep รถที่ดูดุดันแข็งแรงและพร้อมลุยทุกสภาพถนนเหมือนหลุดออกมาจากสนามรบแต่ขับได้จริงบนถนนทั่วไปวันนี้เราจะมาพูดถึงดีไซน์ภายนอก สมรรถนะเครื่องยนต์ราคาและช่วงเวลาที่คาดว่าจะเปิดตัวอย่างละเอียดกันเลย เริ่มจากภายนอกกันก่อนครับแค่เห็นแอร์วอล์กแรกก็บอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดา ตัวถังมาในสไตล์เหลี่ยมแบบรถหุ้มเกราะ เส้นสายแข็งแรงหน้ารถใหญ่โตพร้อมกระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมที่โดดเด่น ไฟหน้าเลดฝังอยู่ในกรอบเหลี่ยมดูเท่และทันสมัย กันชนหน้าถูกออกแบบมาให้ดูพร้อมบุกทุกพื้นที่ ด้านข้างมีซุ้มล้อขนาดใหญ่และเส้นสายตัวถังที่คมชัด เน้นความแข็งแรงและทรงพลัง เมื่อมองด้านข้างจะเห็นชัดว่ารถคันนี้มีสัดส่วนที่ใหญ่และหนาแน่นฐานล้อยาวตัวรถสูงโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่และยางออฟโรดเต็มรูปแบบ ประตูและกระจกข้างเป็นเส้นตรงเรียบๆให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถยุทธการจริงๆ ส่วนด้านหลังมีดีไซน์เรียบแต่ดูบึกบึน ฝากระโปรงท้ายแนวตั้งพร้อมยางอะไหล่ขนาดเต็มวงติดอยู่ตรงกลาง และไฟท้ายทรงสี่เหลี่ยมรับกับภาพลักษณ์โดยรวมได้ลงตัวมาก Transformer Military Jeep ไม่ได้แค่ดูดุดันเท่านั้นนะครับ แต่ยังใช้งานได้จริงในสภาพออฟโรดทุกรูปแบบตัวรถถูกสร้างบนโครงแชสซีแบบ Ladder Frame เหมือนกับที่ใช้ใน Toyota Hilux ซึ่งทาง MS Auto เองก็นำพื้นฐานจากรถ Toyota มาพัฒนา ดังนั้นเรื่องความทนทานและความน่าเชื่อถือไม่ต้องห่วงเลยครับ ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาให้รองรับการลุย ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหินดินหรือโคลน ในส่วนของเครื่องยนต์ Transformer Military Jeep ใช้เครื่องดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรแบบเดียวกับใน Toyota Hilux Revo และ Fortuner ให้กำลังประมาณ สองร้อย แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ หก สปีดทั้งแบบธรรมดาและอัตโนมัติและระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มรูปแบบสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน เครื่องยนต์เน้นแรงบิดมากกว่าแรงม้าทำให้เหมาะกับการใช้งานบรรทุกหนักและขับทางลุยได้อย่างมั่นใจ ตอนสตาร์ทรถจะได้ยินเสียงเครื่องดีเซลทุ้มๆที่ฟังดูทรงพลังแต่ไม่ดังเกินไปพวงมาลัยค่อนข้างหนักนิดหน่อยแต่ให้ความรู้สึกมั่นคงมาก ตัวถังแข็งแรงรับแรงกระแทกได้ดีมาก และยังมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ออฟโรดครบ เช่นระบบบล็อกเฟืองท้ายแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและระบบช่วยขับในทางลาดชันถือว่าทำได้ครบในสไตล์รถลุยจริงจัง ภายในห้องโดยสารก็มีความน่าสนใจไม่แพ้ภายนอกครับ ถึงจะยังคงความแข็งแรงแบบรถทหาร แต่ MS Auto ก็ปรับให้มีความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันเบาะหนังคุณภาพดีหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสระบบปรับอากาศครบและยังมีระบบความปลอดภัยพื้นฐานทั้งถุงลม เอ บี เอส และระบบควบคุมการทรงตัวที่นั่งมีทั้งแบบ ห้า ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่งขึ้นอยู่กับรุ่นที่ลูกค้าเลือก เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทางไกล มาดูเรื่องราคากับกำหนดการเปิดตัวกันบ้าง ตอนนี้ทาง MS Auto ยังไม่ได้ประกาศวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยช่วงต้นถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก ราคาคาดการณ์จะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก เพราะ MS Auto เปิดให้ลูกค้าสามารถคัสตอมได้ห่อลายจุด ทั้งสีตัวถังล้ออุปกรณ์ตกแต่งและอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ซึ่งเป็นจุดเด่นของรถซีรีส์ Transformer ที่ไม่เหมือนใครในตลาดเลยครับ Transformer Military Jeep เริ่มได้รับความสนใจจากทั้งสายออฟโรดและนักสะสม เพราะรูปลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใครและความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ไทย หลายคนมองว่ามันเป็นเหมือนการผสมผสานระหว่าง Humvee กับ Fortuner ในร่างเดียวกันแข็งแกร่งแบบทหารแต่ขับขี่ได้จริงในชีวิตประจำวัน ถือเป็นรถที่สะท้อนความคิดสร้างสรรค์และฝีมือวิศวกรไทยได้อย่างยอดเยี่ยม คำถามคือรถคันนี้เหมาะกับใคร ถ้าคุณเป็นคนที่เบื่อรถ เอส ยู วี ทั่วไปอยากได้อะไรที่ดูโหดลุยได้จริงและไม่ซ้ำใคร Transformer Military Jeep คือคำตอบครับ มันไม่ใช่รถที่ทำมาเพื่อแข่งกับ Fortuner หรือ Pajero Sport แต่สร้างมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการความแตกต่างและความพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ก่อนจะจบคลิปนี้ต้องบอกเลยว่า MS Auto สมควรได้รับคำชมมากๆที่สามารถสร้างรถสัญชาติไทยที่ทั้งแข็งแรง ดุดันและมีเอกลักษณ์ในตัวเอง Transformer Military Jeep เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่พิสูจน์ได้ว่าคนไทยก็สามารถสร้างรถที่มีมาตรฐานระดับโลกได้จริงๆ และนี่คือรีวิวแบบเต็มของ Thailand Transformer Military Jeep จาก MS Auto ถ้าคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MS Auto Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆ และการทดลองขับที่กำลังจะมาในอนาคต ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า